ไส้กรอก วันนี้ส่งกฐินนะครับ ลูกค้าทุกอย่าง ใช่ไหม ไส้กรอก หมูหยอง สอดไส้น้ำตาล เมื่อวานก็กฐินนะ วันแรกนะครับ กฐิน วันนี้ทำส่งลูกค้า 300 ชิ้นนะ ไส้กรอกมีแค่นี้ใช่ไหม ถาดเดียวใช่ไหม ถาดเดียวนะ แต่ ไส้กรอกเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอหมูหยอง ชิ้นใหญ่ๆอ้วนๆครับ ชิ้นละ5 บาท ลูกค้าสั่งให้เลี้ยงกฐินนะ แถวบ้านเนี้ย ต่อไป ไส้หมูหยอง ไส้หมูหยองครับ อ้วนๆใหญ่ๆนะ ชิ้นละ5 บาทครับ เดี๋ยว อาทิตย์หน้ากี่ชิ้นนะ
500 ชิ้น
อาทิตย์หน้าฮะ500 ชิ้นนะฮะ
มีคิวมีคิว
ไปเลี้ยงแถวสวนผึ้งนะฮะลูกค้าสั่งไปเลี้ยงสวนผึ้งนะฮะ ทำตามสั่งลูกค้าครับ ลูกค้า อยากจะได้ ครบทุกไส้ ก็สั่งได้ฮะ อยากจะได้แต่ พวกไอ้ โดนัทน้ำตาลกับสอดไส้พวกนี้ก็ได้ฮะ ได้พวกไส้ฮะไส้กรอกไส้หมูหยอง ไส้เผือกไก่ได้หมดเลยฮะ วันนี้เสร็จเร็วเลยฮะ ฝนตกทั้งคืนครับเพิ่งหยุด สวยๆหมูหยอง นี่ ร้อยครับ ถ้าลูกค้าสั่งก็ จะใส่ลังแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวก็ปิดฝานะฮะ นี่ ไส้กรอก โดนัทน้ำตาลนะ สอดไส้สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ วานิลา ไส้หมูหยอง ลูกค้าสั่ง3 4 5ไส้ฮะ ตามสั่งครับ นี่แบบนี้สบายฮะ ไปถึงก็ แกะฝาออกก็ ใช้ได้เลยฮะ หยิบขายได้ฮะ ที่หนีบหยิบขายได้เลย เนี่ย หยิบเลี้ยงลูกค้าได้เลยฮะเลี้ยงกฐินนะฮะ แป๊บเดียวฮะ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมส่งนะฮะ วันนี้ ขนมโดนัท300 ชิ้นนะฮะ ใส่กล่องเนี้ย ไปถึงก็ แกะได้เลยครับ แกะกระดาษฝาข้างบนออกฮะ ก็หยิบเลี้ยงได้เลยฮะ กฐินนะวันนี้300 ชิ้นครับ ลูกค้าที่ไปเลี้ยงเองนะครับวันนี้ ก็มีบางเจ้านะครับ ไปเลี้ยงไม่ได้ก็ แม่น้องอาร์มก็จะไปเลี้ยงแทนนะฮะกฐินครับ1 2 3 4 4 กล่องฮะ300 ชิ้นครับ เนี่ย แพ็คสวยๆเลยฮะ เหมือนของขวัญเลย สวยฮะ ใครสนใจจะ สั่งเลี้ยงกฐินนะฮะ ปีนี้นะครับ ติดต่อได้เลยครับขนมโดนัทชิ้นละ5 บาทครับถูกๆครับ ทำบุญเลี้ยงกฐินนะ ติดต่อมาที่เบอร์แม่น้องอาร์มได้เลยนะครับ 0889207960 ก็ได้ฮะ 0637659223 ได้ฮะ 0637659223 ได้ทุกเวลานะฮะ ขนมชิ้นละ5 บาทนะขนมโดนัท จะให้ไปเลี้ยงให้ก็ได้ครับกฐินฮะทำบุญนะปีนี้ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอาร์มอ๋อมอิ๋วด้วยนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ